PSG-1 ปืนสไนเปอร์ยอดฮิตจากเกม SF ของจริงเป็นยังไง Präzisionsschützengewehr eins หรือ PSG-1 เป็นปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติออกแบบโดยบริษัท Heckler and Koch ในเยอรมันในปี หนึ่งเก้าหกแปด และถูกนำเข้าประจำการในกองทัพในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง PSG-1 มีน้ำหนักโดยรวม หกจุดสาม กิโลกรัม ยาว หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร มีความสูง สองร้อยห้าสิบแปด มิลลิเมตร เมื่อติดตั้งกล้องเล็ง PSG-1 มีพื้นฐานทางกลไกมาจากปืนไรเฟิลต่อสู้ Heckler and Koch จี สาม ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Roller Delay Blowback แต่ถูกปรับแต่งให้ดีกว่า มันบรรจุด้วยกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนาโต ในแมกกาซีนความจุ ห้า และ ยี่สิบ นัด มีความเร็วปากกระบอกปืนอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบแปด ฟุตต่อวินาที มีระยะยิงหวังผลอยู่ที่ หนึ่งพัน เมตร ซึ่งครั้งหนึ่งมันเคยถูกอ้างว่า นี่คือหนึ่งในปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติที่แม่นยำที่สุดในโลก และยังคงเป็นหนึ่งในปืนสไนเปอร์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดตลอดกาลของเกม SF